ร้านขายเครื่องดื่มร้านไหนที่ใช้ถุงกรองชาเป็นประจำอยู่แล้ว อยากจะลองนำเหยือกรุ่นนี้ไปไว้สำหรับชงชา ก็แนะนำมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ใส่ผงชาเขียวลงไป เสร็จแล้วก็เติมน้ำร้อน พักไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีเหมือนกับการชงกาแฟนะคะ พอครบกำหนดเวลาแล้วก็ให้ดันฟิลเตอร์กดลงไปแบบนี้ เพียงเท่านี้ก็จะได้ base ชาเขียวไว้สำหรับชงเครื่องดื่มแล้วค่ะ พอเราได้ base ชาแล้วนะคะ ก็นำไปชงเครื่องดื่มได้ตามชอบเลยนะคะ จะทำเมนูร้อนก็ได้ หรือจะทำเมนูเย็นก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ ทุกคนลองสังเกตดูสีชาสิคะ บอกเลยว่าเหยือกชงชารุ่นนี้นะคะ สามารถสกัดชาหรือสกัดกาแฟออกมาได้อย่างเข้มข้นเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีไปไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยค่ะ มีไว้สักอันเถอะค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน นอกจากจะชงเครื่องดื่มได้แล้วนะคะ ยังสามารถปั๊มฟองนมเย็นมาไว้ใช้ท็อปปิ้งเครื่องดื่มได้อีกด้วยนะคะ วิธีการทำฟองนมเย็นก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เหยือกจะต้องมีความเย็นจัดนะคะ และนมที่จะใช้ทำฟองนมจะต้องเป็นนมสดรสจืดเท่านั้นนะคะ นมจะต้องมีความเย็นจัดค่ะ เทนมสดรสจืดลงไปในเหยือกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ฟิลเตอร์กดค่ะ ปิดลงมา แล้วก็ปั๊มขึ้นลงจนกว่าเราจะพอใจในฟองนมที่เราได้ค่ะ ฟองนมที่ได้นะคะ จะมีความหนา เนียน นุ่ม และอยู่ตัวนานมากๆเลยค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ มีเหยือกชงชาชงกาแฟแค่เพียงอันเดียวนะคะ ก็สามารถรังสรรค์ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ชอบดื่มกาแฟหรือชอบดื่มชา สามารถทำได้หมดเลย คือมันดีมากๆอะทุกคน และอีกทั้งยังสามารถทำฟองนมเย็นได้อีกด้วย คุ้มสุดๆ